10 ข้อห้ามที่โบราณว่าไว้ ไขความลับความเชื่อโบราณ ที่ว่ากันว่า ทำแบบนี้เจอดีแน่ 10 ข้อไม่ควรทำตอนอยู่ในบ้าน แท้จริงแล้วเป็นอย่างไร ทำไมไม่ควรทำ ทำแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ตามไปดูเหล่าข้อห้ามที่เคยได้ยินตั้งแต่เด็กๆ พร้อมๆกันเลยค่ะ และทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ เชื่อว่าเกือบทุกท่านต้องเคยโดนผู้ใหญ่ทักว่าห้ามทำนู่นทำนี่ภายในบ้านเป็นประจำ บ้างก็ว่าห้ามเหยียบธรณีประตู เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ บางก็ว่าห้ามร้องเพลงตอนอยู่ในครัว เพราะจะได้สามีแก่ งานนี้หลายๆคน ก็เลยอดสงสัยไม่ได้เลยว่า ความเชื่อโบราณเหล่านี้มาจากที่ไหน มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วจะเชื่อได้จริงหรือไม่ เอาล่ะ อย่ามัวหน้านิ่วคิ้วขมวดกันอยู่นาน เพราะวันนี้แอดมินจะนำความเชื่อที่มักโดนห้าม ที่ไม่ให้ทำภายในบ้าน พร้อมเผยเบื้องหลังคำเตือนของผู้หลักผู้ใหญ่มาเฉลยให้ฟังกันค่ะ ข้อห้ามห้ามเหยียบธรณีประตู หลายคนคงเคยได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่าน สั่งห้ามไม่ให้เราเหยียบธรณีประตูเวลาเดินเข้าออก เพราะมีการบอกเล่า90กันมาว่า ที่ธรณีประตู มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาอยู่ หากจะเดินผ่านต้องก้าวข้ามให้พ้นทุกครั้ง และซึ่งจริงๆแล้วนั้น ก็เป็นกลอุบายอย่างหนึ่ง ไว้ป้องกันอุบัติเหตุ เนื่องจากบ้านสมัยโบราณอยู่ใกล้แม่น้ำลำคลอง จึงต้องทำธรณีประตูสูงๆไว้ดักฝุ่นและน้ำไม่พัดเข้ามาภายในบ้าน และป้องกันลูกเล็กเด็กแดงการเล่นจนตกลงไปน้ำนั่นเอง ข้อห้ามที่ว่า ห้ามกวาดบ้านในตอนกลางคืน ความเชื่อที่เล่าต่อๆกันมานั้น การกวาดบ้านตอนกลางคืน จะเป็นการกวาดเงินกวาดทองออกไปจากบ้าน และซึ่งที่แท้จริงแล้วนั้น บ้านสมัยโบราณก่อนนั้น ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ อีกทั้งบ้านอย่างสมัยก่อน ส่วนใหญ่ก็เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง และพื้นบ้านก็ปูด้วยไม้ ทำให้มีร่องเล็กๆระหว่างรอยต่อ หากกวาดบ้านในตอนกลางคืน ก็อาจจะเผลอกวาดของชิ้นเล็กๆตกลงไปใต้ถุนบ้าน และก็หาไม่เจอ เพราะของไปกองรวมกับขยะนั่นเอง ข้อห้ามที่ว่า ห้ามตากผ้าข้ามคืน ว่ากันว่าที่คนโบราณไม่ให้ตากผ้าข้ามคืน เพราะเชื่อกันว่า กระสือจะเอาไปเช็ดปาก โดยจริงๆแล้วการห้ามตากผ้าข้ามคืน เป็นวิธีการถนอมเสื้อผ้า เนื่องจากห้างตากผ้าตอนกลางคืนนั้น นอกจากจะเสี่ยงต่อการโดนขโมยแล้ว ก็อาจทำให้เสื้อผ้าที่เพิ่งซักเสร็จเปียกฝน หรือเปียกน้ำค้างได้ ที่สำคัญอาจจะมีสัตว์หรือแมลงมีพิษ มาเกาะตามเสื้อผ้า ซึ่งอาจทำให้เกิดอันตราย เมื่อคนในบ้านนำเสื้อผ้ามาสวมใส่ด้วย ข้อห้ามที่ว่า ห้ามลับมีดตอนกลางคืน ความเชื่อเกี่ยวกับการทำเครื่องครัว ซึ่งบอกเล่าต่อๆกันมาว่า ในของมีคมเกือบทุกอย่างนั้น มักจะมีวิญญาณสถิตอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ควรนำมีดออกมาเล่น เพราะจะโดนผีผลัก และซึ่งจริงๆนั้น สาเหตุหลักของข้อห้ามลับมีดตอนกลางคืน เนื่องจากตอนกลางจะสว่างน้อย ทำให้มองเห็นไม่ชัดเจน อาจเกิดมีดบาดได้ ส่วนตอนเล่นจะทำให้เราไม่คอยระวังตัว จนอาจทำให้หกล้ม และเผลอโดนมีดแทงนั่นเอง และข้อห้ามที่ว่า ห้ามทำให้ครัวสกปรก คนโบราณนั้นมีความเชื่อว่า ห้ามปล่อยให้ห้องครัวสกปรกเด็ดขาด เพราะจะทำให้อับโชค ซึ่งความจริงแล้วหากปล่อยปละละเลย ทำให้ห้องครัวสกปรก ก็จะทำให้มีเชื้อโรคหลายชนิด สะสมปนไปกับอาหาร และทำให้คนในบ้านเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นนั่นเอง และข้อห้ามที่ว่า ห้ามนั่งบนบันได เป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่หลายคนคงเคยโดนผู้ใหญ่เตือน เวลาที่ไปนั่งเล่นบนบันได ผ่านการบอกต่อๆกันมาว่า หากนั่งบนบันได จะทำให้คนในบ้านเจอเรื่องร้ายหรือมีความทุกข์ เบื้องหลังกลอุบายนี้ก็มีไว้เพื่อเตือน ไม่ให้เด็กๆนั่งบนบันได เพราะกีดขวางทางเดินของคนอื่น และอาจทำให้คนที่เดินสวนไปมา สะดุดหกล้มตกบันไดได้ เนื่องจากบันไดสมัยโบราณอยู่นอกบ้าน และก็มีราวจับเพียงด้านเดียว หรือบางบ้านก็ไม่มีราวจับเลยนั่นเองค่ะ ข้อห้ามที่ว่า ห้ามบันได เพราะว่ากันว่า หากเดินข้ามขั้นบันได จะทำให้ทำมาหากินลำบากค้าขายก็ไม่ขึ้น ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ และซึ่งจริงๆแล้วนั้นความเชื่อนี้ ก็ไม่ได้แค่เอาไว้เตือนเท่านั้นค่ะ แต่เป็นคำสอนที่แฝงคติไว้ด้วยว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ควรทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ทำเกินความสามารถ และเป็นการสอนให้รู้จักคิดทำเป็นขั้นเป็นตอน ไม่ว่าจะทำอะไรข้ามขั้นตอน เหมือนกับการเดินขึ้นลงบันได ให้ก้าวทีละก้าว เพราะหากก้าวข้ามก็อาจพลาดตกลงมา ข้อห้ามที่ว่า ห้ามนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตก การจะตกแต่งห้องนอนแต่ละทิศ ก็จัดหาฮวงจุ้ยกันให้ว้าวุ่น เพราะเดิมทีมีความเชื่อกันว่า ห้ามหันหัวนอนไปทางทิศตะวันตก เนื่องจากเป็นทิศของคนตาย จะทำให้ฝันร้ายและก็หลับไม่สนิท ซึ่งจริงๆแล้วนั้น ปกติผนังฝั่งทิศตะวันตก จะเป็นฝั่งที่รับแสงแดดตอนบ่าย จึงเก็บความร้อนไว้เต็มๆ และเมื่อตกกลางผนังก็จะคลายความร้อนออกมา หากหันหัวเตียงเข้าหาผนังด้านทิศตะวันตกแล้วก็จะทำให้นอนไม่หลับ เพราะมีความรู้สึกว่าไม่สบายตัว ข้อห้ามปลูกต้นไม้ที่มาจากวัด และเพราะว่ากันว่าการนำต้นไม้ ที่ได้เคยปลูกในวัดมาปลูกต่อที่บ้านเป็นเรื่องไม่ดี เนื่องจากต้นไม้ในวัดถือเป็นของสูง หากใครนำมาปลูกที่บ้าน อาจจะทำให้ชีวิตตกอับ ซึ่งจริงๆแล้วนั้น การเคลื่อนย้ายต้นไม้ค่อนข้างยุ่งยาก และอาจจะทำให้รากต้นไม้เกิดความเสียหายได้ คนส่วนใหญ่จึงไม่ค่อยนำนิยม ปลูกต้นไม้ จากวัดมาปลูกกันที่บ้าน อีกทั้งยังเป็นกลอุบายเตือนใจอย่างหนึ่งว่า เราไม่ควรนำของส่วนรวมมาเป็นของตัวเองอีกด้วย ข้อห้ามปลูกต้นลั่นทมภายในบ้าน เนื่องจากชื่อของต้นลั่นทม ก็ยังออกเสียงคล้ายกันคำว่า กระทมที่แปลว่าความทุกข์ ก็เลยมีความเชื่อกันว่าหากบ้านไหนล่ะก็ไปปลูกต้นลั่นทมก็จะนำสิ่งไม่ดีมาตามชื่อ ซึ่งแท้จริงแล้วนั้นลั่นทม เป็นต้นไม้ที่มียางที่เป็นพิษ และก็มักจะมีบุ้งมาอาศัยอยู่มาก หากปลูกไว้ภายในบ้านอาจเป็นอันตรายได้ แต่ในปัจจุบันต้นไม้ชนิดนี้ มีการนำมาจัดสวนกันอย่างแพร่หลาย และมีการเปลี่ยนชื่อเป็นลีลาวดีแล้ว สรุปได้ว่าความเชื่อโบราณ ก็คือกลอุบายอย่างหนึ่ง ที่เชื่อกันว่าคนรุ่นเก่านั้น คิดขึ้นมาเพื่อป้องกัน ไม่ให้เราเกิดปัญหา หรือเกิดอุบัติเหตุภายในบ้าน เห็นอย่างนี้แล้วก็ต้องชื่นชมในความหัวไว ของคนสมัยก่อนจริงๆค่ะ ก็เอาเป็นว่าใครจะเชื่อก็ไม่มีปัญหาอะไร หรือใครจะไม่เชื่อก็ตามสะดวก แต่ถ้าอยากให้คนในบ้านปลอดภัย ก็ทำตามไว้ ก็ไม่เสียหายอะไรค่ะ